ตอนนี
แล้วก็ตื่นมากิน้ข้าวมา
6:23แล้วครับ
ถึงแล้วหรอ
ตามเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น แต่มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ รอดวงอาทิตย์แรกของปีใหม่ขึ้นอยู่ครับ
ไม่มีอะไร
ตอนนี้อยู่ณสะพานตากสินครับ
แม่ นอนเช้าต่างหากนอนเช้า
คิดว่ามันต้องขึ้นทางนั้นครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ขึ้นสักที
นี่น่าจะขึ้นแล้วล่ะ
หรือมันอาจจะขึ้นหลังตึกก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจ
โมงกว่า
ถ้ามันขึ้นหลังตึกนี่
เอาตาม
สันดานมากพระอาทิตย์
7 โมงกว่าลงแดด
ด่ามันก็ไม่ถูก
7 โมงกว่าแดด
มันขึ้นของมันถูกต้องแล้วเว้ย
ตับ
ตึกแม่งเสือกพังไอ้นาย
ไม่ใช่ดิดวงอาทิตย์มันขึ้นผิด ใช่ไหมครับ ดวงอาทิตย์มันขึ้นผิดที่
ขณะนี้เป็นเวลา
ถ้ามันขึ้นหลังตึกนี่มัน
พี่บอกแล้ว 6:23 ตามเวลากรมอุตุ
ไม่ไหวนะ
เอาอีกแล้ว
ยังไม่เห็นจะขึ้นมาเลย
เวลา 6:23 นี่แหละครับพระจันทร์ยังไม่ตกไปเลยครับยังลอยแอ้งแมง
Puttiano Channel อีกแล้ว
ตามเวลากรม
มันรอแท็กมือกันอยู่พระจันทร์น่ะ
ก็บอกว่าแล้วว่าหน้าหนาว
จบรายงานจบแค่นี้ครับเมื่อย
คือถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะรายงานไปใหม่นะครับ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
อาบด้วยนะพี่มด